ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะไม่ได้มาแคสเกมอะไรหรอกนะครับ พอดีช่วงนี้มันไม่ค่อยมีเกมใหม่ๆให้เล่นเลยไอเกม Sniper Elite ภาคสามที่เขาว่ากำลังฮิตกันอยู่ในช่วงนี้แม่งก็เสียซะงั้นเลย เสียแบบดื้อๆวันนี้ผมก็จะเลยจะมาสอนวิธีแคสเกมให้ทุกท่านได้ชมกัน โอเคนะครับ วิธีแคสเกมทำได้ไม่ยาก ซึ่งสิ่งแรกที่เราจะต้องมีนะครับ อันนี้ครับจะเป็นหูฟังที่ค่อนข้างดีนะครับ นิยมใช้กันมากเลยในการแคสเกม อันที่สองนะครับก็เป็นโปรแกรมอัดภาพหน้าจอ ซึ่งที่ผมใช้ก็เป็น Fraps นะครับ ของเวอร์ชัน สามจุดสี่จุดห้า เนี่ยหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค เรื่องของการแคสเกมก็คือคุณจะต้องเปิดโปรแกรม Fraps ขึ้นมาก่อน จากนั้นเนี่ยคุณก็เข้าเกมที่คุณจะเล่นนะครับ หลังจากที่เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมีตัวเลขเออสีเหลืองๆขึ้นมาตรงมุมนี้นะครับ ซึ่งผมตั้งเอาไว้ที่มุมบนขวา แล้วพอคุณกด F เอฟ เก้า ไปปุ๊บเนี่ย มันก็แล้วแต่ว่าคุณจะตั้งค่าเอาเองอะเออตั้งค่า พอคุณกด เอฟ เก้า ไปปุ๊บเนี่ย ไอตัวเลขที่มันอยู่ตรงเนี้ยก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงหมายถึงเริ่มอัดในทันทีนะครับ แล้วคุณก็เล่นเกมไปเรื่อยๆจนแม่งจนจบด่านเลย จากนั้นเนี่ยพอคุณกดลงไปอีกทีนึงมันก็มันก็จะกลายเป็นสีเหลืองเหมือนเดิม โอเคนะครับ จากสีแดงจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองครับ หมายถึงหยุดอัดในทันที แล้วไอ้ที่คุณอัดเอาไว้มันก็จะเข้าไปอยู่ในตรงนี้ครับ ที่คุณตั้งเซฟเอาไว้ ของผมเป็นไดซีแฟบแล้วก็อันนี้ฮะ โอเค ส่วนเรื่องการใช้งานของโปรแกรมนี้ผมได้สอนไปแล้วในคลิปหลังๆอะ คลิปก่อนๆเนี่ยผมสอนไปแล้ว โอเค หลังจากที่เราถ่ายคลิปมาปุ๊บเนี่ย คุณจะอัพมันลง YouTube เลยไม่ได้ครับ ไม่งั้นมันมันจะนานนะ คุณต้องนำคลิปไปแปลงไฟล์ซะก่อน ซึ่งผมขอแนะนำโปรแกรมนี้เลย Camtasia Studio แปด ซึ่งไอ้โปรแกรม Camtasia เนี่ยแม่งโคตรดีเลย เพราะว่านอกจากว่ามันจะใช้แปลงไฟล์ได้แล้วเนี่ย มันยังใช้อัดภาพหน้าจอได้ด้วยนะครับ อันนี้ผมก็ใช้อยู่นะนี่ เห็นไหมนี่ ใช้ Camtasia ในการอัดภาพหน้าจอ แม่งโคตรดีเลย โอเคของผมอาจจะนานนิดนึง โอ้ไม่นานเท่าไหร่ โอเคฮะ คลิปที่เราเอามาจะอยู่ตรงนี้นะแฟลปโอเค แล้วคุณก็ลากคลิปลงมาใส่ในนี้นะฮะ จากนั้นมึงก็ดึงลงมาในนี้เลยเพื่อตกแต่งเล็กนิดหน่อยฮะ ให้ตั้งเอาไว้ที่อัพลง YouTube เลยแล้วกัน เพราะกูอัพลงตลอด โอเคฮะ อันนี้เป็น Battlefield ภาคเวียดนามนะ เป็นภาคเก่าแต่แม่งมัน ขับฮอขับเครื่องบินได้นะครับ ลองไปเล่นดู พวกคุณอาจจะชอบ เอานะครับ ตอนที่คุณถ่ายคลิปมาปุ๊บเนี่ยเสียงแม่งมันจะค่อนค่อนข้างที่จะเบานะครับ คุณต้องไปเพิ่มเสียงเอาเองนะครับ ซึ่งผมก็เพิ่งจะรู้วิธีนี้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าตอนที่เริ่มแคสเกมช่วงแรกๆนี่ผมก็เห็นว่าเสียงมันแม่งโคตรเบาเลย ก็เลยตะโกนแม่งซะดังเลย แม่งคนข้างบ้านเขาก็หาว่ากูบ้า โอเคนะฮะ อันนี้ก็เป็นเกมที่เล่นนะฮะ คุณสามารถที่ใส่คำพูดลงไปได้นะ ใส่ลงอะไรลงไปได้ทั้งนั้นเลยฮะ จะพิมพ์เป็นตัวหนังสือได้ฮะ โอเค ส่วนเรื่องการใช้เสียง สมมติว่าช่วงหลังๆคุณอยากจะให้เสียงมันค่อยๆเบาลง คุณก็แค่ลากเอ่อไอตัวเขียวๆเนี่ย ลากมาทางนี้ให้มันมีตัวสีฟ้า แล้วจากนั้นนะครับ คุณก็คลิกที่ตรงนี้ เห็นไหมเสียงมันก็จะค่อยๆไต่ระดับลง ทีนี้ลองดู ฟังเสียงดู เสียงยังเบา เสียงยังดังอยู่ โอ้ยสัตว์เดี๋ยว เอาใหม่ เออ มันก็เบาแล้วนี่หว่า สงสัยเป็นเพราะเสียงปืนนะ หลังจากที่คุณเอ่อ ทำการตัดต่อหรือว่าตัดแต่งวิดีโอของคุณเสร็จแล้วใส่ ภาพหน้าใส่แบบว่าอะไรวะ ฉากเปิดตัว <laughs> ฉากเปิดรายการอะ ให้คุณเข้าไปที่ตรงนี้หลังจากที่คุณเสร็จแล้ว เนี่ย จากนั้นคุณก็พิมพ์ชื่อคลิปไปเลย อันนี้เป็น Battlefield ภาคเวียดนาม แต่ผมเขียนคำว่า Battlefield ไม่เป็นนะ เขียนเป็นแต่เวียดนาม โอเค เวียดนาม เอ่อ สงคราม เอาเป็น War แล้วกัน เวียดนาม War จากนั้นคุณก็คลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็รอมันโหลดไป อย่างที่เห็นนะครับก็พุ่งปี๊ดเลย <laughs> คลิปแม่งสั้นๆ พอดีช่วงนี้ Battlefield สี่แม่งก็โคตรจะกระตุกเลย เล่นได้แต่พวกเนี้ย เนี่ย เอ Prototype แม่งก็ดันมาเสียอีก โอเคฮะ เดี๋ยวรอมันโหลดไป ฮะ โคตรเร็วเลย เฮ้ย จะเต็มแล้ว จะเต็มแล้วเว้ย เรื่องของการแคสเกมนี่ผมขอแนะนำเลยฮะ ใช้คอมตั้งโต๊ะจะดีกว่านะครับ ที่ผมใช้แคสเกมอยู่นี่เป็นโน้ตบุ๊กนะครับ รุ่นค่อนข้างจะเก่านะครับ โอเค เต็มแล้วเว้ย จะเต็มแล้ว จะเต็มแล้ว เย่ เต็มแล้ว โอเคนะครับ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นเป็นภาพตัวอย่างมาให้ดู แต่ก่อนอื่นออกอันนี้เลยแล้วกัน ไม่ต้องใช้แล้วดีกว่า เห็นไหมฮะ อันนี้เป็น ภาพที่มันจะขึ้นมาให้ดูหลังจากที่เราแปลงไฟล์เสร็จแล้ว เนี่ย แล้วหลังจากนั้นคลิปที่คุณเพิ่งจะแปลงไฟล์มันก็จะอยู่ในตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ไง ตรงเนี้ย อันนี้ครับ เวียดนามวอร์ จากนั้นคุณก็ดึงออกมา อันนี้นะครับ คือคลิปที่ผ่านการแปลงไฟล์มาแล้วเรียบร้อย พร้อมที่จะอัพลง YouTube นะครับ สิ่งที่คุณจะต้องทำต่อไปนี้คือแค่เข้าไปในอินเทอร์เน็ต เข้าไปในช่องของคุณ แล้วก็อัพโหลดลงแม่งเลย โอเค สำหรับคุณผู้ชมก็คงจะรู้แล้วนะครับว่าอัพโหลดลงยังไง โอเคช่วงพอดีเน็ตช่วงนี้ของผมมันค่อนข้างที่จะมีปัญหานิดหน่อยก็เลยว่าจะไม่ทำหรอก โอเคนะครับ นี่ก็คือวิธีในการแคสเกม สำหรับช่วงนี้ก็ขอลาไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเจอวิธีอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวจะมาสอนกันนะครับ โอเค ไปละ บ๊ายบาย โชคดี